ลมแรงจริงเลย
ของซะเฮ้ย
สวัสดีนะครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย ตอนนี้ก็นะครับก็มาอยู่ที่SA แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีว่าดองคลิป Great Ocean Road ไว้นานพอสมควร นี่ก็เป็นคลิปเที่ยวคลิปแรกนะครับ หลังจากที่มาถึงประเทศออสเตรเลียเนี่ย อาทิตย์แรกผมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆชาวไทยนะครับ ทั้งหมดด้วยกัน 5 คนนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูไป enjoy กันได้เลย ตอนนี้อยู่บนรถครับผม ประเดิมโดยการโดนบีบแตร
ไม่เราจะบีบแตรใส่เขาด้วยแหละตอนแรกอะ
เออ ตอนนี้อยู่ใต้อุโมงค์มาประมาณ 5 นาที <laughs> ยังไม่เจอพื้นดิน ก็ไปเอารถเช่าตั้งแต่6โมงครึ่งครับ แล้วก็ขับมาเนี่ยวันแรกก็ฝนตกเลย ซึ่งบริการที่เราใช้อะครับ มันชื่อว่า Sixt ครับผม เป็นบริการที่ให้เช่ารถนะครับ เราก็แชร์กับเพื่อนทั้งหมด 5 คน แล้วก็แชร์ค่าน้ำมันด้วย เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจเรื่อง Sixt หรือบริการเช่ารถเนี่ย สามารถแบบสอบถามเรามาภายหลังได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ใช้ทางด่วนที่เป็น tollway นะครับในการขับรถจากเมลเบิร์นเนี่ยไปที่ Great Ocean Road โดยที่จะต้องผ่านเมืองจีลองนะครับจีลองเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วคนก็อยู่ค่อนข้างเยอะ ก็เมืองข้างหน้าเนี่ยครับเป็นจีลองนั่นเอง ส่วนถนนที่เรากำลังเดินทางไปนะครับ มันก็ตามที่เห็นเลยมันจะเป็นต้นไม้แบบเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมยังไงก็ลองไปดูกันได้เลย Cheers อันนี้พักกินกาแฟครับผม It's adorable place. ร้านกาแฟชื่ออะไรนะ
Code Black
อ๋อ
ให้ทุกคน คน
สวัสดีทุกคน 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 สวัสดีทุกคน
ก็คือมึงถ่ายกูหงกูไม่ได้เลยวันนี้
สวัสดีครับทุกคน
แต่ว่ากูขอเถอะเว้ยทำ
อะไรนะ
ขอเถอะ เว้ย
Goodbye. Code Black Coffee Love. So we're gonna heading to Great Ocean Road again. Warning, unstable cliff. Yeah. So we now
Hey guys, good day mate.
on the Great Ocean Road. Oh นั่นไงคือ beach ที่เราว่าไว้เห็นปะ So you know บรรยากาศนะครับนี่คือจุดสตาร์ท Great Ocean Road ครับผม สวัสดีครับ
ทุกคน สวัสดีครับ
มุกนะ ครับ
Good day mate. I'm Mok.
ได้ไหม
IG ตรงนี้นะ เอาจะเพิ่งหนีให้ขายของก่อน
ตอบครับ
IG
สวัสดีครับ
โบ๊ทครับ และ ก็ขออภัยกับเสียงลมที่ดังด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าโชคดีมากที่ตอนที่มาถึงถนนเส้นนี้ฝนมันยังไม่ตก แล้วมันก็มีแสงให้เราแบบชมบรรยากาศรอบทาง รู้สึกว่าดีมาก วิถียูทูบเบอร์นี่มันลำบาก
ฉันว่าข้างหน้าว่ะ เพราะนางบอกว่ามันเป็นอันนั้นใช่ปะ
ได้ละแกฉันเห็นประภาคารแล้ว
ใช่ไหมเออบอกนางบอกเป็นพาคาร
เรานี่มันเก่งจริงเลยมุก Love you so
โสด you are โสด
I love you so
IG อยู่ตรงนี้ค่ะ และแกก็ขึ้นให้ฉันนะ
ได้ได้ได้แกได้แก
ไปพูดแล้ว
Hello boy
ไม่ได้ให้บ่อย
หลังจากที่ผ่านจุด stop แรกมานะครับ ก็มาชื่นชมบรรยากาศถนนที่ติดริมทะเลกันดีกว่า คือมันไม่เหมือนที่เมืองไทยเลยทุกคน คือถนนมันสวยมาก เราก็เลยเนี่ยเปิดกระจกถ่าย แต่ว่าเราต้องปิดเสียงเพราะว่าเสียงลมมันแรงมากๆเลยครับ ก็ มันไม่สวยเท่ากับตาที่เรามองเห็นเองนะครับ โอ้ ลมแรงจริงเลย Hi.
Hey guys, welcome to Australia.
Yeah, this is the Great Ocean Road.
Super cold.
Yeah.
Look at that. Look at that.
It's the weather is quite cold.
A lot.
Yeah.
So so cold. Look at that.
Yeah, but the right is very strong as well. That you can see in my lens to dark.
Yeah. Look at us.
But well, it's very impressive.
We're so
Look at this. See ya, boy. โดนเลยโดนเลย
หนึ่งสองสามเฮ้ย
ไปเดินทางกันต่อ ใครจะไปคิดว่าลมมันจะเสียงดังและก็หนาวขนาดนี้ Great Ocean Road. Yeah. นี่เป็นประวัตินะครับ เป็นทางเดิน ตั้งแต่ เอลแควไปจนถึง นี่ Alford Let's see. เรื่องขำขันมีอยู่ว่าไปเปิดรถผิดคัน คือรถมันหน้าตาเหมือนกันมากแล้วเฮ้ยทำไมเปิดก่อนแล้วรถมันไม่เปิดวะ มันต้องดูด้วยตาเนอะมันถึงจะสวยกว่า
ข้างหลังก็กินอย่างเดียว น้อยว่ากิน
ศูนย์ไหนวะ ศูนย์ให้ข้างหลัง
แคบหมูไหม
เฮ้ยแคบหมู
แค่หมูอยากกินจัง ใช่ ไหว
feel ภูเก็ตจริงวะ feel อะไรภูเก็ต
ว่าได้ต้องติดตามไปดีธรรมดาต้องดี
มันน้ำทำไมเลยทำไมมันฟ้าฟ้า ดูดิตรงนู้นมันเป็นคนละสีกันอะ
ก็สวย
ท่าหนอง
ตลอดเส้นทางของถนน Great Ocean Road มันจะเป็นแบบทะเลสวยๆอย่างนี้เลยทุกคน แต่ว่าเนินมันขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างเยอะ ถ้าใครเมารถง่ายหรือว่าแบบอยากอาเจียนอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้เตรียม ยาพวกนั้นมาด้วยนะครับ ยาแก้เมารถเอยยาแก้อาเจียนเอยมันจะได้ทำให้เรา enjoy กับทริปได้แบบนานยิ่งขึ้น อ๋อแล้วก็เราเช่ารถมาวันเดียวนะครับ ดังนั้นทริปครั้งนี้มันจะเป็นแบบ one day trip นะครับ ก็ตั้งแต่เช้าออกตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น แล้วก็กลับยันพระอาทิตย์ตก ก็ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่ด้วยความที่เราเช่ารถมาวันเดียวอะครับ ไม่ได้แบบมีงบกันเยอะมาก น้ำมันก็หารกัน 5 คน ค่ารถก็หารกัน 5 คนนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันประหยัดมากกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองโลนแล้วนะครับ ก็มีสีสันสวยงามเลย อันนี้ก็เป็นแบบใน town เลย ก็มีร้านค้ามากมาย มีผู้คนเดิน วิวข้างทางก็สวยนะครับ แบบเป็น park คือมันน่าเดินมาก ที่สำคัญคือ ไม่มีฝุ่น PM ครับผม เราก็ขับกันไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุด stop นะครับ ที่เป็น pier เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง จริงๆ ถ้ามีเวลาอีกสักหนึ่งวันเนี่ยครับ ก็อยากจะลงไปเดินสำรวจทั่วเมือง หรือว่าแบบพักสักคืนนึง แต่ว่าด้วยความที่เช่ารถมาวันเดียว budget จำกัดก็ตามนั้นนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ pier ของโลนครับผม เมืองนี้เป็นเมืองที่ สงบใช้ได้ ลมเย็นมาก ไม่ค่อยได้ประสบ อะไรอะทะเลแล้วอากาศหนาวขนาดนี้ หมายถึงว่าแล้วก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสวยชอบ ดูบรรยากาศกัน บรรยากาศดีมาก อย่าลืมเตรียมเสื้อกันมานะครับ ถ้าจริงป่ะทุกคน การที่ได้มาในที่ที่แบบบรรยากาศดีแล้วก็สงบแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการแบบ fulfill จิตใจแบบเติมพลังให้ตัวเองอยู่เหมือนกันนะ คือแบบ มันได้สำรวจโลกอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ มันดีอะ การได้ออกไปท่องเที่ยวแล้วก็ได้เจอสิ่งที่เราแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะเจออะ อยาก ให้ทุกคนลองมานะครับ ทะเลสวยมาก ขายต้นไม้ขายปลา ไปที่ต่อไปกัน
Meanwhile.
Barbecue time ก็ประเทศนี้ดีตรงที่ว่าเขาจะมีตู้บาร์บีคิวหม้อบาร์บีคิวสาธารณะ ให้กับคนที่มาปิกนิก
แต่เขาน่าจะมีกระดาษรอง
ไม่เราต้องเอาฟอยล์มาเองไง เออ อากาศเป็นไงบ้างครับคุณมุก
หนาวสุดๆค่ะ ต้องมาค่ะ
<laughs>
ต้องมาเมลเบิร์น
แนะนำนะครับ ถึงจะมาทะเลแต่ต้องพกเสื้อกันลมมาด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเดือนมีนา เอาอยู่ครับผม ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ Uniqlo แต่ใช้เสื้อ Uniqlo ทุกตัวเลย
สปอนเซอร์เข้าได้
สปอนเซอร์เข้าได้เหรอครับ
Uniqlo เข้าได้ มีรูปด้วยนะ มีรูปสปอนเซอร์ มีรูปด้วยนะ
มีรูปสปอนเซอร์แล้วครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้เลยปึ๊บ
โอ้
หลังจากพักทานข้าวเที่ยงกันเสร็จก็เดินทางต่อกัน ไปที่จุด stop ถัดไป ก็วิวข้างทางก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ ชมได้ไม่รู้เบื่อ วันนั้นเป็นวันที่พูดคำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมากจริงๆ อยากให้ทุกคนลองไปดู
รูปม้ารถอะไรนะ เออมาสแตง
Why must I
อ๋อโอลิเวียไม่กลับมาเลยเหรอ
โอลิเวียไม่กลับมา
เอากลับมาไหม
มาอีกถึงจุดไฮไลท์ที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอก็คือต้นไม้ครับ สังเกตได้ว่าต้นไม้ข้างทางเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ที่ตายแล้วแซมกับต้นไม้สีเขียว มันให้บรรยากาศเหมือนกับเมืองแม่มดหรือว่าป่าแม่มดในยุโรปเลย มีความน่ากลัวนิดๆ แล้วก็มีความน่าค้นหาเหมือนกัน ซึ่งป่าแบบนี้ไม่น่าจะได้เห็นในประเทศไทยแน่นอนนะครับ ก็สวยไปอีกแบบ
ทำไมอิงมาก็ไม่ติ
หรือว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบยืนต้นตายตอนโดนไฟไหม้มา
ใครเอื้อม วิสวยนะตรงเนี้ยแก
สวยแก
แต่แกไหวไหมอะ
ได้อยู่แก
เฮ้ยสวยว่ะ แต่ฉันดูมากไม่ได้
ระหว่างนี้ก็จะให้ทุกๆคนได้ชมบรรยากาศของ Great Ocean Road ริมทะเลข้างทางดูนะครับ
คันนี้ก็ตามมาด้วย
เขาตามทำไม
แกจะตามเราทำไมแกก็
Finally ทุกคนก็เข้าสู่เขตป่าแล้ว หลังจากที่มีอาการรู้สึกว่าเมารถแล้วก็อยากอาเจียนเนี่ย มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับ มันก็เหมือนเปลี่ยนเส้นทางเพื่อที่จะไปอีกจุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายของเรา แต่ว่ามันไม่ใช่ถนนที่ติดขอบทะเลแล้ว แต่ว่าจะเป็นผ่านป่า
ไม่เห็นเจอจิงโจ้เลย
เจอแกะสองกูถ่ายรูปแล้ว
นั่งไงเต็มเลยนะ
คอนเทนต์เหรอ
มันน่าวัวนะนั่นน่ะ แกะไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ โอ้ยกว้างจริง ที่ราบ
อันนี้คือ
สนสามใบด้วย มึงเลย
มึงเลย
เออ สนสามใบเนี่ย
ถึงบ้านเลย เออก็สวย เออเห็นนี้บ้างก็ดีเห็นแต่ทะเล
เออ ทะเลเลยแค่แป๊บเดียวนอกนั้นก็เดี๋ยวเข้าป่ามาแล้ว ถ่ายรูปกลางทุ่งยังไงให้เหมือนอยู่ประเทศไทยงั้นเหรอเว้ยแต่อันนี้สวยนะข้าวโอ๊ตเหรอ หวีดปะ ข้าวสาลีปะ
จะสังเกตได้ว่าแดดเนี่ยมันไม่ค่อยออกแล้ว คือมันเป็นเรื่องปกติของเมลเบิร์นหรือว่ารัฐวิกตอเรียครับ คือเดี๋ยวฝนก็ออก เดี๋ยวแดดก็ออก เดี๋ยวเมฆก็มา เนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยยังไม่ชินแน่นอน อากาศเปลี่ยนเร็วมากๆเลยครับ
A few moments later.
ตอนนี้มาอยู่ lake อะไรสักที่ที่แบบสวยมาก อากาศก็ยังเย็นอยู่ดี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30
อันนี้เอียง เอียง
บรรยากาศสวยมากครับ ใช่ไหมทุกคน
เอีย
Yeah
สภาพเธอแบบ
เงาครับเงามาก
เหี่ยว
ๆ แต่สวย สวยงาม
มีเล็บอยู่นะ ถ้านี้ตกนะทำไง
อะไรครับคุณอิงวันนี้คุณรู้สึกยังไงครับ
หนาวมากค่ะ
หนาวอ่ะ
สนุกค่ะหนาวค่ะ
ที่นี่สวยไหมครับ
สวยค่ะแต่เราสวยกว่าสวยกว่าสวยกว่า
เออวันนี้เป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
หนาวครับโอเค
แค่นั้นแหละครับ
หนาวค่ะ
หนาวค่ะ
หนาวเหมือนกันดูจากปากค่ะ
เป็นไงครับคนนู้น หิวข้าว
ข้าวกัน
คำตอบไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ออกเดินทางกันต่อไปที่จุดไคลแม็กซ์จุดสุดท้ายกัน เมฆฝนกำลังจะมา เราไปอันนี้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 ใกล้
อันไหนอันนี้ใกล้ใช่ไหม
Well, is our destination.
Finally.
What do you think about that?
Cold.
Hopefully it's gonna be beautiful, right?
I hope so.
How do you feel today, guy?
Let's fucking go.
It's fucking cold. So you need to buy some down coat inverter. Oh my god. นกน่ารักมากเลย Hello Hello sheep เครื่องกินหญ้าอัตโนมัติ
โอเค จบทริปกันถึงเวลาเดินทางกลับเมลเบิร์น ก็ข้างทางสวยมากก็จริง แต่ว่าพอฟ้าเริ่มมืดแล้วเนี่ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ใครที่แบบโดนอากาศหนาวหนาว โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเนี่ย ไม่แนะนำเลย
เย้ในที่สุดเราก็ มาถึงเมืองแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ดีฮะ
ยมค่ะ
ข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ยมสนุก
เหนื่อยค่ะ
เออฮะ
เหนื่อยแต่งรูปค่ะ
ครับ ก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
รอเพื่อนแต่งรูปให้อยู่
จบคลิปครับผม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อไปออกมาให้ด้วย อย่าลืมนะ บาย